อีฟสวิชทาวน์ต้องเอาจริงได้แล้ว เพราะว่า ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอีฟสวิชทาวน์ยังไม่ชนะใครเลยนะผม ซึ่งวันนี้อีฟสวิชทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าซึ่งผลงานของอีฟสวิชทาวน์อย่างที่บอกเลยครับผมว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่แล้วผมตั้งแต่เปิดซีซั่นมายังไม่ชนะใครเลยนะผม และในนัดล่าสุดก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าก็ต้องบอกได้เลยว่าทำผลงานค่อนข้างดีแล้วผมเพราะว่าทำผลงานได้ดีค่อนข้าง ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเรื่อยๆครับผมเพราะว่าจาก ห้า นัดหลังสุดก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง ห้า เกมเลยนะครับผมก็ถือว่าผลงานดีมากเลยนะครับ และวันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของยานัวโดนาเซียนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่คาดว่าวันนี้ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าวันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของอูไน เอมิลี่เนี่ยจะขาดตัวหลักตัวสำคัญอย่างกองหน้าอย่างเจเดน ฟิโล จีนนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่วันนี้ผมคาดว่าทางด้านของเจ้าบ้านอย่างอีฟสวิฟทาวน์จะไม่สามารถรับมือทางด้านของแอสตันวิลล่าได้ เพราะว่าผลงานของแอสตันวิลล่าค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้นะผม และแนวรุกของแอสตันวิลล่าก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลย วันนี้ผมให้เชียร์ไปทางด้านของแอสตันวิลล่าครับ